วันนี้เราจะมาดูโครงสร้างประโยคกันบ้าง โครงสร้างประโยคของภาษาอังกฤษก็จะมี 3 ส่วน จะมี subject มี verb มี complement subject แปลเป็นภาษาไทยก็คือประธาน verb ก็คือกริยา ส่วน complement แปลว่าส่วนเติมเต็ม ส่วนเติมเต็มของประโยค นั่นเอง ครับอย่างเช่นเรามาดูตัวอย่าง I go to school every day. I go to school every day. ส่วนไหนเป็นส่วนไหนกันบ้าง ลองมาแยกส่วนประกอบของประโยคดู Subject ก็คือ I Now อะไรคือกริยาของประโยคนี้ คำว่า go ใช่ไหม go คือกริยา ใช่ go มันคือกริยา แต่ว่าเราจะต้องจำไว้ว่าคำว่า go คำเดียวไม่ใช่กริยาทั้งหมดของประโยค เราจะต้องเอาทั้งหมดมาเป็น verb ไม่ใช่แค่ go ไม่ใช่แค่ไป ไปไหน ไปโรงเรียน คำว่าไปโรงเรียนก็คือกริยา ทั้งหมดเลยนะ go to school ส่วน every day เนี่ยคือ complement เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าพูดว่า we play games after school พวกเราเล่นเกมกันหลังเลิกเรียน อะไรเป็น subject ครับ ลอง pause ดูก่อน ลองคิดดูก่อน subject หรือประธานก็คือ we verb คืออะไร verb ไม่ใช่แค่ play นะ แต่เป็น play games ทั้งหมดนี้เลยคือ verb เสร็จแล้ว after school คือ complement สังเกตนะว่า verb เนี่ยต้องเอาทุกตัวมารวมกันนะ ไม่ใช่แค่ไปอย่างเดียว ไปโรงเรียน ไม่ใช่แค่เล่นอย่างเดียว เล่นอะไร เล่นเกม ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ว่า my friends do their homework every night เพื่อนๆของฉันเนี่ยเขาทำการบ้านของพวกเขาทุกๆคืน ตัวไหนเป็นตัวไหน ตัวไหนเป็นประธาน ตัวไหนเป็นกริยา ตัวไหนเป็น complement หรือส่วนเติมเต็มของประโยค pause วิดีโอลองนึก ลองคิด ลองทำ ลองจดดูก่อน My friends ในที่นี้คือประธานเป็น subject verb ก็คือ do their homework ทำการบ้านของพวกเขา ทั้งหมดนี่เลยคือ verb ส่วน complement ก็คือ every night นั่นเองครับ ต่อไปเรามาดู complement กันบ้าง complement คืออะไร complement คือส่วนเติมเต็มของประโยค มีอะไรบ้าง มีเวลาหรือ time มีสถานที่ places มีทำอะไรกับใคร with who อย่างไร how For example อย่างเช่น time หรือเวลาเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น every day tonight for example places คืออย่างเช่น at the mall ที่ห้าง at school ที่โรงเรียน with who ทำอะไรกับใคร with my mom กับคุณแม่ with my friends กับเพื่อนๆ How ทำอะไรอย่างไร For example เราจะไป the mall ได้ยังไง ไป the mall by car ไปโรงเรียนได้ยังไง By a van ไปญี่ปุ่นยังไง by plane for example เรามาดูประโยคตัวอย่างเช่น I go to school every morning with my friends ฉันไปโรงเรียนทุกๆเช้ากับเพื่อนๆของฉัน อะไรเป็นอะไรครับ เรารู้อยู่แล้วล่ะว่า I คือ subject and go to school คือกริยา คือ verb ทีนี้ complement ในประโยคนี้มีอะไรบ้าง complement จะเห็นว่ามีหลายคำมาก อย่างเช่นคำว่า every morning ทุกๆเช้า กับคำที่ว่า with my friends กับเพื่อนๆฉัน ในประโยคนี้ complement ก็จะมี time กับ with who กับใคร สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ complement ก็คือ complement เนี่ยมันสามารถที่จะสลับตำแหน่งกันได้ มันไม่จำเป็นที่ว่าอะไรต้องเริ่มก่อน เริ่มหลัง เราจะพูดว่า I go to school with my friends every morning ก็ได้ มันไม่มีกฎตายตัวว่า complement ไหนต้องมาก่อนมาหลัง เราจะพูดว่า I go to school every morning with my friends ก็ไม่ผิด หรือจะพูดว่า I go to school with my friends every morning ก็ไม่ผิด แต่มันจะผิดแน่นอนถ้าเราไม่รู้ว่า verb เนี่ยมันมีตัวไหนบ้าง สมมุติว่าถ้าเราคิดแค่ go เป็น verb และเอา school เนี่ยไปรวมกับ complement ด้วย ถ้าเอา school ไปรวมด้วยแล้วเราสลับที่กัน I go every morning to school with my friends อย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะ ถือว่าผิด ทีนี้เรามาดูประโยคที่ว่า ฉันไปช้อปปิ้งกับคุณแม่ที่ห้างทุกๆวันอาทิตย์ดูบ้าง ลอง pause วิดีโอดูลองแปลเป็นภาษาอังกฤษ ค่อยๆทำทีละส่วน เรามาดูกันครับ ฉันไปช้อปปิ้งกับคุณแม่ที่ห้างทุกๆวันอาทิตย์ อะไรคือประธาน ประธานก็ง่ายมาก ฉัน I อะไรคือกริยา ไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งภาษาอังกฤษพูดว่า I go shopping ต่อไปส่วนที่เหลือก็คือ complement และเป็นส่วนเติมเต็ม มีอะไรบ้างครับ I go shopping กับคุณแม่ใช่ไหม with mom with my mom ก็ได้ ที่ห้าง ห้างเนี่ยคำว่าห้างภาษาอังกฤษพูดว่า the mall ไม่ใช่ห้างที่ชื่อว่า the mall นะ คือ the mall แปลว่าห้าง complement ตัวต่อไปคือทุกๆวันอาทิตย์ every Sunday แค่นี้ครับ แล้วอย่าลืมว่า complement เนี่ยมันสามารถสลับกันได้นะ เราสามารถที่จะพูดว่า I go shopping at the mall every Sunday with mom ก็ได้เหมือนกัน หรือจะพูดว่า I go shopping every Sunday at the mall with mom ก็ได้เหมือนกัน และนั่นคือทุกอย่างที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของประโยคภาษาอังกฤษ